สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินแปลงสวยทำเลทองท่านผู้ชมได้เรียกซื้อเรียกอยู่ครับ บรรยากาศดีใกล้ชิดธรรมชาติ ติดแม่น้ำด้วยครับ ติดแม่น้ำชีทำเลสวย พิกัดแปลงนี้อยู่ติดแม่น้ำชีครับตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น บรรยากาศดีครับสไตล์บ้านทุ่งบ้านสวนตจว ต้นไม้เยอะใกล้ชิดธรรมชาติ มีลมโชยเย็นสบายตลอดทั้งวัน การเดินทางเข้าออกสะดวกครับ พื้นที่เยอะราคาไม่แพง แปลงนี้เนื้อที่ สอง ไร่ หนึ่ง งานกับอีก สามสิบสอง ตารางวา ขายเพียง เก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง ที่ดินหน้ากว้างครับ ติดแม่น้ำติดถนนเดินทางสะดวก เหมาะสำหรับทำบ้านพักตากอากาศครับ มีไฟฟ้าเข้าถึง การเดินทางเข้าจากแยกไฟแดงบ้านผือก็ได้นะครับ เข้ามาทาง เค เค Metal สาม กิโล ใกล้กับวัดบ้านผือ หรือจะเข้าจากถนนเลี่ยงเมือง ฝั่งบ้านพระคือ ตรงหมู่บ้านเลอนีโอ ผ่านโรงเรียนนานาชาติมา สอง กิโลครับ ถนนคอนกรีตหมู่บ้านถึงถนนชลประทานไม่เกิน สองร้อย เมตรครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดถูกต้องครบถ้วนนะครับ เลขที่โฉนด สองศูนย์เจ็ดสี่เก้าสี่ เนื้อที่ สอง ไร่ หนึ่ง งาน สามสิบสอง ตารางวา ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก ใกล้แหล่งความเจริญครับ ใกล้บึงแก่นนครแค่ สิบจุดสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้วัดทุ่งเศรษฐี หกจุดห้า กิโล ใกล้บขสสาม ขอนแก่นแค่ สิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นครับ ท่านใดสนใจ มาติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปได้เลย ทำเลดีราคาสุดคุ้มครับ สอง ไร่ หนึ่ง งาน สามสิบสอง ตารางวา เก้าแสนห้าหมื่น บาท หน้ากว้างติดแม่น้ำติดถนนครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ